สวัสดีค่ะ NSB OFFICE นะคะ มาพบกับช่วง เอ็น เอส บี Trick and Tip ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาอธิบายถึงขา partition แต่ละประเภทนะคะ ว่ามีกี่ประเภทและแต่ละประเภทติดตั้งที่ไหนติดตั้งอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับประเภทแรกนะคะ ก็จะเป็นขาตัว T ค่ะ ขาครึ่งวงกลม ขาวงกลม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประเภทแรกเลยนะคะ ก็คือขาตัว T ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะมีรูปทรงคล้ายๆตัว T นะคะ แล้วก็ขาตัว T จะเหมาะกับการติดตั้งสำหรับทางเดินที่ไม่มีสิ่งกีดขวาง ไม่มีเฟอร์นิเจอร์วาง ไม่มีสิ่งของวาง ก็คือติดตั้งสำหรับแบบโถงทางเดินแบบโล่งๆ ก็จะเหมาะกับขาตัว T เลย แล้วก็ขาตัว T นะคะ สามารถติดตั้งได้ทั้งหัวเสากลางเสา แล้วก็ท้ายเสาได้ค่ะ ก็ขาตัว T นะคะ เรามีจำหน่ายสองแบบก็คือแบบแรกเป็นแบบรุ่นธรรมดานะคะ ก็จะมีรูปรูปทรงเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบที่สอง จะเป็นขาตัวทีแบบคร่อมรางไฟได้ ก็คือดีไซน์ตรงนี้จะมีความกว้างสำหรับให้เราวางเพื่อคร่อมรางไฟได้ ส่วนขาประเภทที่สองนะคะ ก็คือขาครึ่งวงกลมค่ะ ขาครึ่งวงกลมจะเหมาะกับการติดตั้งสำหรับสถานที่ที่เป็นวางโต๊ะทำงานได้ วางตู้เอกสารได้ เนื่องจากความหนาของขาครึ่งวงกลมนะคะ จะบางมากๆ จะไม่หนาเท่าขาตัวที เพราะฉะนั้นเวลาเราวางตู้หรือวางโต๊ะคร่อมได้ เวลาเรานั่งก็จะสะดวกนะคะ จะไม่เตะไปโดนอะไรแบบนี้ แล้วก็วิธีการติดตั้งก็คือสามารถติดตั้งได้ที่หัวเสา กลางเสา แล้วก็ท้ายเสาได้ค่ะขาครึ่งวงกลมนะคะ ถ้าเกิดติดตั้งที่หัวเสาช่วงครึ่งวงกลมนะคะ จะติดกับกำแพงได้ เว้าเพื่อติดกับกำแพง สามารถติดตรงกลางเสาได้ คือติดเข้ามาด้านในเพื่อให้ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่โล่งสำหรับเดินได้ เราจะได้ไม่สะดุดนะคะ หรือว่าจะสามารถติดด้านนอกได้และด้านในเป็นโต๊ะทำงานวางตู้เอกสาร ตัวนี้ก็เป็นขาครึ่งวงกลม ต่อไปนะคะจะเป็นเสาวงกลมค่ะตัวนี้ก็จะเป็นรูปทรงกลมๆเต็มๆแบบนี้เลย เหมาะสำหรับการติดตั้งตรงกลางเสานะคะ เพราะว่าถ้าเราติดตั้งตรงหัวเสาพื้นที่ตรงนี้เป็นผนังก็จะไม่สามารถติดตั้งได้ ก็คือมันจะต้องเป็นช่องช่องโล่งช่องว่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นเหมาะกับกลางเสาค่ะ สามารถ วาง โต๊ะทำงานได้ ก็จะคล้ายๆเสาครึ่งวงกลมเลย เพราะว่าความบางฐานฐานของมันจะบางไม่หนาเท่าขาทีนะคะก็จะเหมาะสำหรับการติดตั้งกับทางเดินโล่งๆได้ หรือว่าจะเป็นฝั่งหนึ่งเป็นโต๊ะทำงาน ฝั่งหนึ่งเป็นทางเดินธรรมดา ก็ใช้ขาวงกลมได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าแต่ละประเภทใช้งานอย่างไรติดตั้งแบบไหน ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง NSB OFFICE ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ